ครับผมวันนี้ก็ มาตกปลาครับ มาตกสปิวนะครับ เหยื่อที่มาตกวันนี้ก็เป็นลำคั่วที่ผมทำขึ้นเองนะครับ ก็ เป็นลำคั่วสูตรดั้งเดิมของผมเอง วันนี้มาก็ได้ผลดีครับ แต่ผมเตรียมเหยื่อมาไม่เยอะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานของผมครับ ปลารวมวันนี้ วันนี้มีปลาใหญ่ หลุดไปสองตัวนะครับ ตัวใหญ่ เป็นปลากระโห้ขาด ขาดไปทั้งแบบ ทุ่นทุ่นสปิวเลย ขาดไปทั้งชุดนะครับลากเข้าไม้ ตัวที่สองเป็นปลายี่สกครับผม ยังไม่เก็บขึ้นนะครับก็เดี๋ยว ผมให้ดูผลงานปลารวมของผมวันนี้ แป๊บนึงครับกลับหน้ากล้องก่อน ครับผมนี่ก็เป็นปลารวม ที่มาตกวันนี้นะครับ ปลายี่สกหนึ่งตัว นวลจันทร์ ห้าตัวนะครับปลานิลสอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าแล้วก็ เหยื่อก็หมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้ว บ่อตกปลานะครับ ลำคั่วสูตรดั้งเดิมนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ